สวัสดีครับ พอพูดถึงเรื่องกันแดดเนี่ย หลายคนก็คงคิดว่า ก็แค่ทากันรังสี UV ก็จบแล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวมันลึกกว่านั้นเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงเรื่องการปกป้องผิวจากแสงแดดกันแบบหมดเปลือกเลยครับ แล้วเคยถามตัวเองกันไหมครับว่าไอ้ครีมกันแดดที่เราขยันทาทุกวันเนี่ย มันพอแล้วจริงๆเหรอ คำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะถูกบอกกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าให้ทากันแดดเพื่อป้องกันรังสี UV แต่ถ้าผมบอกว่าภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อผิวของเรา กลับเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปตลอดล่ะครับ เพราะเอาเข้าจริงนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต่อให้นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศหรืออยู่ในบ้านเฉยๆ ผิวของเราก็ยังต้องเจอกับศัตรูที่มันมากกว่าแค่รังสี UV นะครับ ดังนั้นการปกป้องผิวแบบให้มันครอบคลุมจริงๆเนี่ยแหละครับถึงจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยป้องกันพวกจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยได้ งั้นเรามาทำความรู้จักกับผู้บุกรุกผิวที่มองไม่เห็นกันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่าครับ ว่ารังสี 3 ชนิดที่คอยทำร้ายผิวของเราอยู่ทุกวินาทีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวร้ายเบอร์หนึ่งที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว รังสี UVA กับ UVB จากแสงแดดนี่แหละครับ ตัวการหลักเลยที่ทำให้ผิวไหม้เกิดริ้วรอย แล้วที่น่ากลัวสุดๆ ก็คือมะเร็งผิวหนัง และที่พีคก็คือเจ้า UVA เนี่ยมันร้ายถึงขนาดที่ทะลุผ่านกระจกเข้ามาทำร้ายผิวเราได้เลยนะครับ ตัวต่อไปเป็นภัยเงียบเลยครับ รังสีอินฟราเรดหรือ IR มันคือรังสีความร้อนที่มองไม่เห็นจากทั้งดวงอาทิตย์ แล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ความโหดของมันคือมันทะลุเข้าผิวได้ลึก ลึกกว่ารังสี UV อีก แล้วก็พุ่งเข้าไปทำลายคอลลาเจนของเราโดยตรงเลย และนี่ครับ ผู้บุกรุกแห่งยุคดิจิตอลอย่างแท้จริง แสงสีฟ้าหรือ Blue Light ครับ แสงพลังงานสูงที่มาจากทั้งดวงอาทิตย์ หน้าจอมือถือ คอมพิวเตอร์ แล้วก็หลอดไฟในบ้านเรานี่แหละครับ ตัวนี้แหละที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดจุดด่างดำแล้วก็ทำลายความยืดหยุ่นของผิวเราด้วย โอเค ทีนี้มาดูข้อมูลนี้กันครับ น่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าแสงอาทิตย์จะเป็นแหล่งกำเนิดหลักของแสงสีฟ้าก็จริงนะ แต่จะเห็นเลยว่าหน้าจออุปกรณ์ต่างๆ กับแสงไฟในอาคารเนี่ย พอรวมๆกันแล้วสัดส่วนไม่น้อยเลยนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่อให้อยู่ในร่มทั้งวัน เราก็ยังหนีเจ้าแสงสีฟ้านี่ไม่พ้นอยู่ดี เอาล่ะครับ พอเรารู้จักหน้าค่าตาผู้บุกรุกทั้ง 3 ตัวแล้ว คราวนี้เรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกหน่อยดีกว่าว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผิวเราจริง ๆ เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ข้อมูลนี้อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ คือรังสีอินฟราเรดที่เราแทบไม่เคยพูดถึงกันเลยเนี่ย กลับมีสัดส่วนมากกว่า 50%ของรังสีทั้งหมดจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมาถึงโลกเรา ในขณะที่รังสี UV ที่เรากลัวกันนักหนา มีอยู่แค่ประมาณ 7%เองครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ ความเสียหายที่เกิดกับผิวเราเนี่ยนะครับ มันมี 2 ระดับหลักๆ เลย ระดับแรกคือความเสียหายบนผิวชั้นนอก ที่เรามองเห็นได้ชัดๆ อย่างผิวไหม้แดงจากรังสี UVB กับอีกระดับคือความเสียหายในชั้นผิวลึก ที่มาจากทั้ง UVA อินฟราเรดและแสงสีฟ้า ซึ่งพวกนี้แหละครับที่ทำให้คอลลาเจนสลาย เกิดริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ จะเห็นเลยว่าไอ้ความเสียหายที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันน่ากลัวกว่าเยอะเลย เพราะมันทำลายโครงสร้างผิวเราจากข้างในเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ พอรังสีทั้ง 3 ชนิดนี้มันผนึกกำลังกัน มันก็จะสร้างปัญหาผิวให้เราแบบ combo set เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยก่อนวัย ผิวไหม้อักเสบ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ยาวไปจนถึงปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหย่อนคล้อย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งผิวหนังด้วยครับ เมื่อรู้ถึงอันตรายรอบด้านแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องหาทางป้องกันครับ มาดูกันดีกว่าว่า เราจะเลือกเกราะที่ดีที่สุดมาปกป้องผิวของเราได้ยังไง หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ต้องจำไว้เลยว่ากันแดดที่ดีในยุคนี้เนี่ย มันต้องเป็นเหมือนเกราะป้องกันหลายชั้น ไม่ใช่แค่ตัวบล็อกรังสี UV ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว นี่คือ checklist 5 ข้อที่ต้องมองหาบนฉลากกันแดดเลยครับ จดได้จดเลยนะ ข้อแรกค่า SPF และ PA ต้องสูงไว้ก่อน ข้อ 2 ต้องเป็นแบบ broad spectrum คือกันได้ทั้ง UVA และ UVB และที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้คือข้อ 3 กับ 4 ต้องป้องกันรังสีอินฟราเรดกับแสงสีฟ้าได้ด้วย และสุดท้ายข้อ 5 ก็ควรจะกันน้ำได้ด้วยครับ และไอตัวเลข SPF นี่มันหมายถึงอะไรกันแน่ ดูชาร์ตนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ SPF 15 เนี่ยจะป้องกัน UVB ได้ 93%พอเป็น SPF 30 ก็จะกันได้ 97%และ SPF 50 จะกันได้ 98%จะเห็นว่าพอค่าสูงขึ้น ประสิทธิภาพมันก็เพิ่มขึ้นไม่มากแล้ว แต่สำหรับแดดบ้านเราบอกเลยครับว่ายังไงก็แนะนำให้ใช้ SPF 50 plus ไปเลยครับ ชัวร์กว่า นอกจากจะดูว่าต้องมีอะไรแล้ว การดูว่าควรจะเลี่ยงอะไรก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ย ควรจะหลีกเลี่ยงส่วนผสมที่อาจจะทำให้ระคายเคืองได้ อย่างพวก mineral oil พาราเบน พาทาเลต กลุ่มซัลเฟต แล้วก็ไซคลิกซิลิโคนครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ การปกป้องผิวที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ได้จบแค่การเลือกผลิตภัณฑ์นะ มันคือแผนการใช้ชีวิตโดยรวมของเราต่างหากล่ะครับ ใช่เลยครับ การปกป้องผิวให้ได้ผลจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทาครีมแล้วจบนะ แต่มันคือกลยุทธ์ในชีวิตประจำวัน ที่เราต้องผสมผสานการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช่ เข้ากับพฤติกรรมที่ถูกต้องด้วย กฎง่ายๆ ข้อแรกที่ได้ผลที่สุดเลยนะครับ คือการหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่แดดมันแรงที่สุดของวัน หรือที่เราเรียกว่าโซนอันตราย ซึ่งก็คือช่วงประมาณ 11 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 2 โมงนั่นเองครับ และนี่ก็คือกลยุทธ์ป้องกันผิวแบบองค์รวมที่ทุกคนทำตามได้ไม่ยากเลยครับ เริ่มจากการป้องกันทางกายภาพง่ายๆ อย่างการใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดหน่อย ใส่หมวกหรือแว่นกันแดด ตามด้วยวินัยในการทากันแดดซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมง หรือถ้าไปว่ายน้ำหรือเหงื่อออกเยอะก็ต้องทาให้บ่อยขึ้น และสุดท้ายที่สำคัญมากในยุคนี้เลยคือ พยายามลดเวลาที่เราต้องอยู่หน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ลงบ้างครับ นี่คือข้อสรุปที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ เป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การป้องกันผิวไหม้แต่คือการสร้างเกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบต่อสเปกตรัมของแสงทั้งหมด และตอนนี้เมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ทุกคนกลับไปถามตัวเองก็คือ ผิวของเราได้รับการปกป้องอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง